ขอบคุณรำหวานๆ จากคุณแม่ใจดีนะคะ แม่เจี๊ยบ แม่แมม แม่สุวรรณี แม่แอฟ แม่ครกกี้ และคุณแม่ทุกๆ ท่านนะคะ ที่มอบมันนะคะ ให้สวนช้างสยามกระทิงลายนะคะ ให้น้องช้างได้กินได้ทานนะคะ ทั้งคนทั้งช้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณยายกันนะคะ ว่ายายจะกินไหม ยายก็เอาไปเผาด้วยนะคะ อันนี้ก็เผานะคะ คุณยายก็ชอบเผานะคะ ยายไม่ชอบต้ม ยายบอกว่าต้มไม่อร่อยเหมือนเผาเนาะ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่ายายคำแก้วกับแม่วารีจะทานมันไหมนะคะ ว่าเขาจะเอาไหมเนาะ เดี๋ยวให้คุณยายก่อนนะคะ แม่ อันนี้ให้คุณยายก่อน เอายาย มันนะคะ นี่มัน ไม่เอา เอา แล้วทำไมไม่เอาอ่ะ เอาแม่วารี เอา ทำไมไม่เอาล่ะ อ่ะ เอาแม่วารีกิน เอาแม่วารีอ่ะ เอ้ย แม่วารีกิน เอายาย ยาย ยายเอาทิ้ง <laughs> ยายไม่กิน ยายไม่กิน โอ้ ตายแล้ว ยายไม่กิน เอาวารี เอาลูกอ่ะ ยายไม่กิน ยายไม่กิน เอาลูกอ่ะ ยายไม่กินค่ะ ยายไม่กิน เอาลูกอ่ะ โอ้ยเนาะ ยายไม่กิน <laughs> ยายบอกกิน เอาแม่วารี เอาลูกอ่ะ อ่ะ แย่งกันเลย อันนี้แบ่งไว้ให้น้องโชคลองชิมดูนะคะ ว่าน้องบุญดีจะกินไหม <laughs> วันนี้แค่ทดลองนะคะ ว่ากินไหม คุณยายไม่กินค่ะทุกคนค่ะ นี่แม่จ๋าแม่วัน ยายไม่กินค่ะ ยายเอาทิ้ง <laughs> ยายคำแก้วบอกกิน แม่วาลีกินค่ะ นี่กิน นี่ค่ะ แม่วาลีกินค่ะนี่ แม่วาลีกินนะคะ ยายไม่กินเลย คุณแม่จ๋า โอ้ โอ้โห เออ เข้าท่า เข้าท่านะ แม่วาลีกินค่ะนี่ ไม่อร่อยเหรอ ทำไมทำหน้าทำตาอย่างนั้นล่ะ เออ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมันหวานๆ นะคะ จากแม่สุวรรณีนะคะ แม่แหม่มนะคะ แล้วก็แม่เจี๊ยบนะคะ แล้วก็แม่แอฟนะคะ แม่ก๊กกี้นะคะ แล้วก็คุณแม่ที่อะไรหลายๆ ท่านนะคะ ที่ไม่ประสงค์จะออกนามด้วยนะคะ ที่มอบให้สวนสยามกระทิงลายของเรานะคะ ได้มันอร่อยๆ ทานนะคะ ทั้งคนทั้งช้างนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณพี่วันชัยนะคะ ที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้นะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆ นะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ทุกๆ ท่านนะคะ จงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพังยายคำแก้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ